คูชั่นในลักษณะแบบ คูชั่นบำรุงผิวเนาะ ถามว่ามันลงต่างกับแบบอื่นไหมก็ คือแบบอื่นคิดก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่นี้คือคิดจะประหยัดกว่าเดิมนะคะ ปกติแล้วคิดก็จะใช้น้ำแร่นะคะ ตอนนี้หาของ Curio อยู่แต่ยังหาไม่ได้ ใช้ Avène ไปก่อนนะคะ กับ Beauty Blender ซับนะคะ ตัวพวกแบบ ครีมบำรุงกันแดดอะไรทั้งหลายที่เราทาไว้ คิดพูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่า มีแผลในปากนะคะ เอาอีกแล้ว นะคะตัวนี้คิดใช้ของ Lancôme นะคะ เป็น cushion Absolute นะ ก็ถ้าเกิดใครมีเป็นตัวอื่นก็ใครใครใช้ตัวไหนก็ใช้เลย แต่ตัวนี้คิดว่า คิดตัดสินใจไม่ผิดนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ย ตึงๆนะคะ นอกจากกดแล้วนะคะ ที่จะใช้นิ้วก้อย นะคะ แต้ม คือคิดบอกเลยว่างกกว่าคิดไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า อยากใช้ให้คุ้มอ่ะ ก็ลองดูวิธีนี้ได้เลยนะคะ เท่ากับว่า มีนิ้วแถบ1 ถึง 2ครั้งแล้วแต่ว่า มีตรงไหนบ้างที่ต้องปกปิดเป็นพิเศษ ของคิดก็จะมีรอยแดง อะไรที่เป็น แบบรอบปากอะคิดเว้นไว้ก่อนนะ คิดกลัวเจิม อ่ะ รอบแรกจบนะ จึง กดรอบสองค่ะ กันระเหย กดรอบสาม ปิดเลย งกมาก บอกเลยว่าแบบ เฮ้ย ตัวเนี้ยทำให้คิดแบบ เปลี่ยน โลกมากๆ เพราะว่ามันใช้น้อยนะคะ A little goes a long way ของจริงเลย คือใช้น้อยแต่ไปไกลมากนะคะ เอาจริงนี่เสร็จแล้วนะ เพราะว่า ของจริงอ่ะมันเนียนมากนะคะ ผิวคิดเป็นผิวแบบมีอายุแล้วนะคะคิดอายุก็37แล้ว จะได้งานผิวๆเลยค่ะ จริงๆจะไม่ตบแป้งแบบทับก็ได้สำหรับใครที่แบบว่าแบบ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบผิวมันมาก เพราะว่าตัวเนี้ย มันก็จะแบบ dewy นะคะ ถามว่าเสร็จจากตรงนี้แล้วทำอะไรต่อ ก็คือที่จะใช้ Beauty Blender นะคะ tap ด้วย Setting Spray แล้วก็มา tap อีกครั้ง ตามด้วยตัวแป้ง Setting Powder นะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับเด็กๆเนี่ย เด็กๆผิวดีอายุน้อยๆอ่ะ มันไม่ยากหรอก นี่นะคะ กริ๊บ สวยเลย ก็ไปแล้วนะคะกับการใช้คูชั่นแบบบำรุงผิวของคิด ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย